สวัสดีค่ะ อากาศดีมื้อนี้น่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีกละ เฮาพากันออกมาหยัง เฮาสิไปปารีส 13 จ้า เข้าในปารีส 13 เฮาสิไปหาอันถุงมือ ถุงมือเฮาเบิด ถุงมือเบิดจ้า ไปหาอันซอกถุงมือ ประเทือนเด็กน้อยได้ไปโรงเรียนครูให้ใส่ถุงมือ หน้ากากหาซื้อได้แล้ว หน้ากากเด็กน้อย เหลือแต่ถุงมือจ้ะ ให้ไปหาถุงมือก่อน ฮ้อนแฮง ฮอดปารีส 13 ละ ผู้คนยังบ่นั่นปานใด ยังบ่เห็นคนหลายจ้ะ คนยังบ่หลายนะ ส่ำนี้ถือว่าบ่หลายจ้ะ ปกติมันสิหลายกว่านี้ ก็สิว่าบ่หลายนะ เนอะ คนต่อคิวก็บ่ต่อแม่นบ่ คนต่อคิวก็บ่ต่อ เฮ้ย ขึ้นไปเบิ่งฮ้านนี้ก่อนบ่พอมึง เทื่อมันมีฮ้านเหลืองนี่นะ ย่างไปพุ้นวะ โอ้โห เอาจ้า ในคุ้ม 13 ในปารีส 13 เงียบเป็นจังซี่ล่ะ เบิ่งเอา ในปารีสนะจ้า ผู้คนยังบ่อันนั้นดอก ยังบ่ออกหลาย
ขาเสื้ออยู่พุ่น เอาไปยัง
คนยังบ่ย่างหลายอยู่ มื้อนี้คนคือบ่ออกหลายบุ
ร้านอาหารก็ยังบ่เปิด
ร้านอาหารกันสองฮ้านเนาะที่ย่างมาแต่เปิดอปอกเตเบิดเนาะ
เอาปอกเต
เปิดอันตามสั่ง โอ้ย อิหยังก็สั่งกลับบ้านน่ะนะ เปิดอปอกเตหมด ยังบ่เปิดให้นั่งกินร้านอาหารไทย เงียบอยู่ ร้านนำมื้อนี้ก็ยังบ่เปิดหวะ รถมาเฮ็ดความสะอาด รถมาฆ่าเชื้อ เออฆ่าเชื้อดอกเขาล้างถนน ร้านข้างหน้าบ่พ่อมึง จ้ะ เปิดแล้วร้านจั่งซี้ก็เปิดแล้ว เป็นนั่นนั่น เส้นนี้เส้นนั่นไชน่าทาวน์น่ะ เงียบอยู่ บ่มี บ่มีคนหลายมีแต่คนน้อยๆ ร้านนำมื้อนี้ก็ยังบ่เปิดจักร้าน บ่มีร้านเปิดเลย ปิดเบิด ปิดนี่ก็ปิด ก็ร้านขายอาหาร อาหารไทยแช่แข็ง ปิด ร้านขายเค้กเปิด
ขนม
ขายขนมขายเค้กเปิดจ้ะอยู่อัน ปารีส13เด้อนี่แถวนี้ ปารีส13มัน
ทางนี้ก็ปิดเบิดอาซงอาซองเขาก็เปิด
ตั๋วเครื่องบินก็ปิด ร้านตั๋วเครื่องบินสีน้ำเงินน่ะจ้ะปิด
ทางนี้
ปิด พากันปิดมา มีแต่รถจอด มีแต่รถจอด คนคือบ่คึกคักมื้อนี้คือแดดดีอยู่ แดดดีอยู่จ้ะคนนั่งบ่คึกคักปานใด คนไม่คึกคักเอาเลย ถึงนั่น เงียบเบิดเลย บ่มี บ่มี ตังแฟน้อยเปิดบ่เป็ด
เปิดเปิด
ตังแฟน้อยเปิด คนบ่อันนั้น จ้ะ คนบ่เพ่นพ่านปานใดนะ แสดงว่าคนย้านหลายแล้วมื้อนี้คนบ่เพ่นพ่านปานใด ขนาดในปารีสยังเงียบสนิทเลย ยังไม่คึกคักเลย เข้าย่างในห้างเบิ่งมันสิคนหลายบ่ ร้านกาแฟยังบ่ได้เปิด ผู้คนนี่จะออกมานั่ง สวนบ่ปิดนั่งอันนั้น เข้าทางใดก็ได้ว่าพ่อมึง
อืม
มันเฮ็ดเส้นไว้เนาะ แต่มันเฮ็ดเส้นไว้เลยบ่ฮู้ทางเข้าทางออก เอาน้ำล้างมือแหน่
หือ
บ่เอาวะ
จักผู้ใดมากดเนี่ย
เอา
จะมาสะอาดว่ะ
<laughs> เข้าห้างเขาให้ใช้น้ำล้างมือ บ่เอาว่าซั่น หลายคนกดว่าซั่น เด้ร้านเสื้อผ้าก็เปิดแล้วเด้ ร้านเสื้อผ้าเปิด แล้วพี่พอมึง เข้าในห้าง แดด <laughs> แดดแท้แดดว่าเบิ่งดอกไม้พุ่นน่ะ ดอกไม้งามบ่จ้า ดอกไม้ ดอกไม้
อยู่สวนหน้าห้าง
สวนนาน ห้างคุ้ม 13ห้างอันปาอัน
โอ้ยหันหน้าใส่กันเนาะ
ในปารีส เหรอดอกไม้บักงามๆเลยจ้าดอกไม้ พุ่นน่ะ
พูนพูนพายไปเบิดนั่น ดอกกุหลาบขาว
เขาได้หยังแหน่
นี่ละขนม
ได้อันนั้น หมูยอ ขนม เม็ดแตงโมเม็ดแตงโมมาโชว์ดู
เม็ดแตงโม
เม็ดแตงโมจับทางนั้นมาทางนั้นทางหน้าอันนี้ทางหลังนี่เขาห้องน่ะ
กัน
เออ ให้เม็ดแตงโม
หมูยอ
หมูยอเม็ดแตงโมตานี่กินดีดีจ้ะกินแซ่บดี
ถั่ว
เฮ้ยอันนี้กันนี่บักถั่วดินมาเบิ่งดู
ไม่ดิบแช่แข็ง
ถั่วดิน ได้บักถั่วดินจ้า ห่อหนึ่ง ถั่วดินนั่น ถั่วดินบ้านเฮาเนาะถั่วดินต้ม
อืมแช่แข็งอันนี้แช่แข็ง
แต่ว่านี่มันแช่แข็งจ้ะห่อนี้อัน2 โอโล19มาหาซื้อถุงมือเฮาได้ถุงมือถุงมือเฮามาเบิ่งดู <laughs> นี่จ้าเม็ดแตงโมตานี่แซ่บอยู่บ่ได้โฆษณาจ้าแต่ว่าเว้าว่ามันแซ่บซื่อๆดอกไม้จ้าดอกไม้ เข้ามาในปารีสมีดอกไม้สวยๆเลย น่ะดอกไม้งามงาม โอ้สะออนดอกไม้นำมาจากกุหลาบขาวจ้ากุหลาบขาว เป็นกุหลาบขาว เขาได้ถุงมือมาจ้ะกล่องหนึ่ง ใต้หยังอันนี้ ใต้6ใต้7ใต้ M 100อันจ้ะ100อัน11โอโล
ถ้า M78 นี่ปืนนี่ไม่น้อยนี่
กล่องนี้11โอโลจ้ามันบ่มี ปกติคันมันนั่นบ่แม่นหน้าโลกนี่มันก็สิขายกล่องหนึ่ง3โอโลจ้า เคยซื้อประจำกล่องละ3โอโล ซื้อมื้อนี้กล่องนี้11จ้ะ11โอ้ดอกไม้ เอาบ่จ้าไผอยากได้ดอกไม้บ
ดอกไม้ดอกไม้ มัน่บานแล้วเนี่ยมันบาน
บานหมดแล้ว
บานแล้ว
ผู้ใดมักดอกไม้ก็มาเอาเด้อจ้า แต่เมืองฝรั่งบ่อีหลีอย่าไปเด็ดของเขาเด้อจ้าเขาบ่ให้เด็ดดอกไม้เด้ บ่เคยเด็ดของเขาดอก เขาแพงคือหยังนี่ดอกไม้ ปลูกไว้โซจ้ะพุ่นน่ะ โอ้ยเข้ามาในนี่จังมาเห็นดอกไม้เด้อจ้ะพุ่นน่ะ ดอกไม้ดอกไหลเฮา อันนี้สีขาวคือกันจ้าบ่แม่นกุหลาบ ดอกอิหยังอันนี้ นี่ดอกอิหยังบุจ้ะ ต้นทั้งข้างนี่คือผักชีบ้านเฮาแท้นี่เอาไปอ้อมบ่ได้บ่นี่ ไปใส่อ้อมบ่ได้บ่มันคือผักชีแท้ อันนี้สีม่วง สีม่วงจ้ะสีม่วง สีม่วง สีม่วง นี่นะ ว่าแม่นผักชีบ้านเฮาจ้ะ ที่เป็นตาไปใส่อ่อมไก่เนาะ อ่อมไก่อ่อมเนื้อเนาะ คือสิกินบ่ได้ติบ่แม่นใบอิหยังเขาบ่รู้จัก ดอกกุหลาบจ้ากุหลาบ สะออนดอกกุหลาบ คนหลายหลายจ้ะ เอาไปเลยกุหลาบบานหนึ่งดอกนั่นโดยหนึ่งดอกนี่มันเป็นซ้อคนนี้นี่
ซ้อนั่นค่อยงามซ้อนั่นค่อยงาม
เขาห้องเป็นซ้อคนนี้นี่ เออ นี่จ้ะเฮาอยู่นี่ เฮาอยู่นี่กันมื้อนี้เฮาอยู่นี่กัน
เห็นบ่ ห้ามเด็ดมีกล้องส่องอีกมีป้าย
ฮะ
มีป้าย ห้ามเด็ดดอกไม้มีกล้องส่องเบิ่ง
โอ้ ป้ายห้ามเด็ดดอกไม้จ้ะ
แล้วก็มีกล้อง
เขามีกล้องเบิ่งเด้ออย่าไปเด็ดของเขาเด้อนั่น เพราะว่าเขามีกล้องส่องอยู่บ่ให้เด็ดว่าซั่น บ่มีกล้องก็บ่เด็ดเด้อ เห็นว่ากระดาษ เห็นน่ะ พุ้นน่ะ จักหน่อยจักหลายนะ รถก็หลายอยู่เด้อ รถน่ะ แต่อยู่ในคน 13 คนคือย่างบ่หลายเด้ รถมา หลายอยู่ จ้ะ เอิง พุ้นน่ะ รถน่ะ โอ้โห เสียงมอไซค์ พุ้นน่ะ รถน่ะจ้ะ โอ้
อันนี้ทางบ้านเขาก็ฮ้องทาง
จักสิพากันไปไสบุหั่น ทางหลวง
ทางด่วน ทางด่วน
ทางด่วน รถทางด่วน บ่
ฝรั่งฮ้อง
รถทางด่วน
เรียกภูมิ
พุ้นน่ะ โอ้ย บรรยากาศดี เข้าฮ่มเด้อจ้า นี่มันก็เลยดี เข้าฮ่มมันเย็น ออกฮ่มต่อ หน้าผากจนเหลื่อมมุงๆ คันอันนั้นออกแดดน่ะ นี่จ้ะ โอ้ รถลา ผู้ไปผู้มา มาผู้ไป เสียงมอไซค์นี่มันดังอีหลีดีเนาะ พามาเบิ่งรถจ้ะพุ้นน่ะ ในปารีสมันหลายบ่รถน่ะพุ้นน่ะ น่ะ ถนนหนทางตึกสูงๆ อันแม่นในปารีสเบิดเลยจ้ะ รถก็หลายคัก บ่จ้า เคยได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ สวมหน้ากากเข้าหากันมันบ่ดี แต่กี้เนาะ คันผู้ใดเข้าหาหมู่หาพวกสวมหน้ากากเข้าหากันมันบ่ดี เป็นคนบ่ดี ว่าทุกมื้อนี้ผู้ใดบ่สวมหน้ากากบ่ให้เข้าใกล้เด้อจ้ะ มาหากันต้องสวมหน้ากาก <laughs> เว้าตามเพิ่นว่าดอกว่า ไปละจ้า